ว้าวแค่ว่ายำมาม่าใส่ หน้ากากใส่หัวหมู อืมเป็นตาแซ่บอยู่เด้อพี่น้อง
แช่น้ำไว้โดนโพด
แช่น้ำยัง
มันก็เลยเปื่อย
ไม่กินน้ำค่ะแน่
โอ้ ลูกหิวน้ำ
หิวน้ำบ่
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า กินอีกแล้ว ส่งของหมดกันแล้ว สี่โมงเหรอมาจะกินข้าวสวยข้าวเที่ยง เฮ็ด ส่งของอยู่จ้าพี่น้อง ฮะ มันก็กลายเป็นบ่หิว
เอาเอาตัก น้ำ ตรงนี้กินน้ำ
อือฮึ
อีกวะ
โอ้ยเปียก
เปียกก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวจะอาบ
แค่บ้านน้องนี้นี่ได้กินข้าว กินตื่นนอนแล้วก็แค่ทอดไข่กิน
โอเคปะยกกินเองเด้อขจันอยู่นี่เด้อ นะเอากินอีกนี่
อ๋อ
เออพ่อเปิดให้เอา เอา วางไว้ เอาวางไว้
มันสิเหี่ย
พอแล้วล่ะ
โอ้ย
โอ้ย <laughs> มึงไม่ได้กินบ่
เล็งน้ำคือเฮานี่แหล้ว
มันร้อนบ่
อือหือ
พอบ่ เอากินกิน สวัสดีครับลูกปลานาอาที่รักทุกคนครับผมมา กินยำมาม่า จักแซ่บบ่แซ่บดอก อืม ครับ มื้อนี้ตกวะ
เมื่อวานเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยลม
ลมแห้งครับ ข้าไปส่งของ เพราะว่า มันซาน้ำตะหน่อยไปหาหมอ ไปกายภาพ มันก็เลย ของ ใช้รถใช้รถไปนะ มันต้องใช้รถไปถ้าเพราะว่า ขี่มอไซค์กับลูกก็บ่มีคนอยู่นำลูกคือเอา ก็ต้องถ่ายตาหน่อยขับรถพาขับรถไงไป
อืม
อาทิ ซ่าเนี่ย สี่โมงกว่าล่ะห้องจะได้กิน ข้าวสวย มันเป็นหยังอ่ะ มันเป็น ปกติ มากินข้าวแลงอีกแล้ว สองทุ่ม มื้อนี้แกงเห็ด แกงเห็ดแซ่บๆสด นั่นแหละแกงข้าวเจ้า
แกงเห็ดใส่ผักหวาน
อืม มันมีไข่มดแดง
มื้อเช้านี้มีอยู่ว่าสิซื้อโอ้ยแพงโพด ห้าสิบบาทได้หน่อยเดียว
เขาเจ้าหายากเนาะ
อืม
ธรรมดาละ
เจ้าของไปหาบ่เป็นติ ข้อยเห็นทางมันอยู่เดะอืม
หาเป็นอยู่กำลังหาเป็น เนี่ยแต่ก่อนข้อยก็เงี้ยคือกัน อืมหน้าเขาเจ้าเขาเกิดเป็นเงี้ยเหรอ มันก็ยัง มันก็คือยังหวยน้ำท่ามนั่นสิ มดแดงก็หายากเลย มันคือจังเด็กยื้อ มดแดงหลายโพด โลกมันเปลี่ยนไป ต่างคนต่างคนขวาย
ขวนขวาย
อืม
น้ำมันเนี่ยพ่อ
พี่น้องทางกรุงเทพก็เจ้าก็ เหตุการณ์เหตุงาน
เคียนข่อยกินน้ำเปียงเปียง
อืม กรุงเทพคือยังสิบ่ฮ้อนอ่ะกรุงเทพเป็นธรรมดา
ฮ้อน ฮ้อน
ฮ้อนอยู่แต่ว่าก็
เพิ่นว่าฮ้อน มันอ้าว
มีแอร์มีหยัง
เออแต่ว่าในกรุงเทพมีแอร์ทุกหม้องเลยเนาะ บ่ค่อยมีแนวอั่น พัดลมอะ แม่นบ่
มาห่าง
บ่แม่น หมายถึงว่าห้องเช่าอะ มีอยู่บ่
มีมีมี
ที่บ่มีแอร์อะมีอยู่แม่นบ่
ห้อง อืม
อ๋อ
อพาร์ตเมนต์ยังมีเลย
ติ
อืม
ที่บ่มีแอร์นี่นะ
อืม
อืม
แอร์ก็เดือนละ สี่ห้าพันหมดละ
เอาน้ำแข็งมากินเลย
แล้วเงินเดือนก็สิพอบ่ ข้อยอยู่บ้านใหม่เด้อข้อยไป
บ่ฮ้อนบ่
ข้อยเป็นหนุ่มวะฮ้อนแล้วฮ้อนก็ทนเอาพัดลมหาพัดลมตัวน้อยๆ
แต่ว่าพัดลมน้อยเย็นกว่าพัดลมใหญ่อีก
อืม พัดลมตัวนึง
คือข่อยอยู่นั่นบ่ ฮ้อนจั่งซั้นบ่
ฮ้อนคือกันนั่นล่ะแต่ว่าอืม
เอาจั่งซั้นบ่
เออ
เผ็ดบ่
บ่เผ็ดอะแซ่บ แต่กี้ข้อยไปเฮ็ดงานเฟอร์นิเจอร์
เข้าจักโมง
เข้าแปดโมงเลิก เลิกทุ่มหนึ่ง
เฮ็ดโอบ่
อืม เฮ็ดนำร้านก่อนข้อยสิมาเฮ็ด
นำหาแน่หาแน่
อืมเอาเอามา ก่อนข้อยสิได้ มาเฮ็ด ข้อยเฮ็ดหลายหม้องเด้เฟอร์นิเจอร์ข้อยบ่ได้เฮ็ด เริ่มแรกอะ ข้อยไปเฮ็ดกับเถ้าแก่
เออไผก็เฮ็ดกับเถ้าแก่เบิดนั่นล่ะ
บ่เถ้าแก่ข้อยอะนะ เถ้าแก่เลารักข้อย
อืม เจ้าคือรู้จักเพิ่น
อยู่กับลุงแดงลุงแดงลุงแดงเป็นลูกน้องเพิ่นก่อน
โอ้แต่กี้ลุงแดงอยู่พู้นบ่
อืมลุงแดงลาออก ไปเฮ็ดงานหม้องใหม่ ข้อยก็ไปเป็นลูกน้องเขา เลารักข้อย มีหยังใช้แต่ข้อย ใช้แต่ข้อยหมด
อืมใส่เจ้าเจ้าจะใส่ไง
บ่ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังพี่น้องใช้ตาน้อย ตาน้อยก็เลยคิดว่าตาน้อยสิย้าย เพราะว่าพระโขนงเนี่ย ร้านมัน ร้านเฟอร์นิเจอร์มันมีหลายร้านว่ะติดติดกัน มันสามารถย้ายไปร้านใดก็ได้ ตาน้อย ตาน้อยก็เลยคิดว่าสิลาออกเพราะว่า เพิ่นใช้ดู๋แต่ว่าเถ้าแก่รักตาน้อยเด้อ เพิ่นใช้ของใช้อิหยังนี่ ไอ้น้อยไปซื้อกับข้าวให้กูหน่อย ไอ้น้อยประกอบของประกอบตู้ประกอบชั้นวางทีวี ไอ้น้อย ขึ้นไป ทำ เฮ็ดหยังต้องเอิ้น ตาหน่อยตาหน่อยแหม มื้อนั้น กะว่าสิย้ายย้ายไปอยู่ร้านข้างๆกะว่าสิย้ายไปอยู่ร้านข้างๆ ข้อยเลยบอกเพิ่นยามมื้อแลง ขึ้นไป เฮ้ย ผม ลาออกนะพรุ่งนี้ผมไม่มาทำงานนะ มึงเป็นอะไรทำไมมึงไม่มาทำงาน ผมได้งานใหม่ไว้กันเออก็ดีใจด้วยกับมึงฮะ คนบอก กูกูมึงเหรอ อ่ะ ถ้ามึงไปทำงานที่อื่นมึงก็ ขยันเหมือนที่มึงอยู่กับกูนี่นะนะ คิดในใจ เจ้าใส่เจ้าข่อยคนอื่นน้ำกันมูน้ำกันซีหาคนกับบ่ใส่ แล้วกูจะสอนอะไรมึงอย่างนึงอืม แล้ววะ
เอาหยัง
แล้ววะ ถ้ากูใช้มึงไปตัด ตัดไม้ ตัดไม้แต่ให้มึงไปเลือกเอามีด ดวงหนึ่ง เข้าสนิม เอ่อ บ่เข้า อีกดวงหนึ่งคมกิ๊บ ฟันชุบขาดปั๊บเลย มึงจะเรียกเอาดวงไหนมา แล้วหน่อยก็เลยบอกว่า ผมก็เรียกเอาดวงคมแล้วกัน ผมก็เรียกเอาดวงคมคมแล้วกัน อืมทุกคนก็ต้องเรียกกันคมแหละ มึงก็จงภูมิใจที่กูใช้มึงบ่อยว่าท่าน
เพิ่นใส่เพิ่นอยากฝึกให้เป็นงาน
เพราะหัวมึงดีไง มึงคล่องแคล่วมึง มึงทำงานที่กูมอบหมายให้สำเร็จว่าท่าน เออว่ะ มึงไปที่ไหนมึงก็ จะ มีคนรัก จะมีเถ้าแก่รักถ้ามึงขยันอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงใช้มึงรู้ป่ะก็มึงฉลาดไง มึงทำในสิ่งที่เขามอบมอบหมายให้นะครับเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้ลาออกจ้อย
เลยได้อยู่นำเพิ่นจ้อยเลย
<laughs> ก็เลยอยู่นำเพิ่นอีก
ไป ปี๊ดตะหน่อยแซ่บหลาย
เพิ่นก็เลยให้เงิน เงินเดือนเพิ่ม จากวันละ สองร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยได้หลายก็มูได้สามร้อย
เออ
ตอนนั้นค่าแรงขั้นต่ำ ค่าแรงขั้นต่ำสองร้อยสองร้อยเท่าไหร่เนี่ยสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยสี่สิบนี่แหละโมโหนะจำบ่ได้ เมื่อ
โอ้ย
เมื่อสิบ สิบห้าปีหรือยี่สิบปี ขึ้นหลังพี่น้อง
มาพี่ลูก
อืม
มาเร็วๆแม่ไปล้างถ้วย
ไปไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาเล่าสู่ฟัง สวัสดีครับ